สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเปรียนังกิตยาสวัสดิ์ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Join&Coin Corporation หรือ J&C นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านเคยสงสัยไหมคะว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยคืออะไร ยุ่งยากหรือเปล่า และเป็นธุรกิจแบบไหน ต้องบอกค่ะว่าเหมือนอาชีพทั่วไปนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ ตำรวจ นางพยาบาลค่ะ หรือว่าพนักงานบริษัทนั่นเอง ว่าแต่ธุรกิจขายตรงหรือการขายตรงนะคะ จะเป็นอาชีพแบบไหนกันแน่ เดี๋ยวส้มหาข้อมูลให้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับการขายตรงความหมายก็คือว่าการทำตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคไปเสนอขายให้กับผู้บริโภคโดยตรงค่ะณที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคหรือว่าสถานที่ทำงานนั่นเอง พนักงานนะคะก็จะมีการทดลองแล้วก็การสาธิตสินค้า ส่วนข้อดีของการขายตรงมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะแล้วก็ไม่มีการวางสินค้าอยู่ทางหน้าร้านค่ะ รวมถึงพนักงานเนี่ยก็จะมีการทดลองแล้วก็สาธิตสินค้าให้กับผู้ที่สนใจสินค้านั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะมันเป็นการลดต้นทุนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีบริษัทอยู่ในย่านใจกลางเมืองค่ะ คุณสามารถที่จะทดลองและใช้สินค้าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้ด้วยนะคะ และเป็นอาชีพที่อิสระและสามารถทำรายได้ของคุณมหาศาลค่ะ สำหรับระบบของการขายตรงที่เป็นที่นิยมในเมืองไทยนะคะมีอยู่ 2 ระบบด้วยกันค่ะ ระบบแรกคือ SML นั่นเองค่ะ เป็นระบบการขายตรงแบบชั้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เดินขายสินค้าตามสถานที่ต่างๆ แบบไม่ซับซ้อนค่ะ ส่วนระบบที่ 2 นั่นคือ MLM นั่นเองค่ะ เป็นระบบการขายตรงแบบหลายชั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นระบบที่นิยมมากๆ แล้วก็เป็นธุรกิจเครือข่ายของ Join&Coin Corporation ส่วนครั้งหน้าส้มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Join&Coin Corporation ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะส้มพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับความหมายของคำว่าขายตรง และก็ธุรกิจขายตรงค่ะส้มว่าเหมาะกับคนที่ชอบอาชีพอิสระนะคะไม่ชอบเข้าเช้าออกเย็น และก็อยากจะมีอาชีพเสริม และคุณสามารถที่จะสร้างอาชีพหลักด้วยอาชีพนี้ได้เหมือนกันค่ะ แน่นอนของคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการขายตรงนะคะหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องมีการศึกษาระบบและก็ข้อมูลให้ดี ถึงสามารถที่จะสร้างรายได้กับคุณได้ค่ะ และวันนี้ค่ะ หมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ All About JC ค่ะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะส้มก็จะมีข้อมูลและเรื่องราวต่างๆ ของบริษัท Join&Coin Corporation แล้วก็ JNC มาฝากผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ